บล็อกไฟฟ้าไร้สายรุ่น โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ ขันน็อตได้ทุกขนาด แรงบิดสูง ไม่ต้องง้อปั๊มลม เราขอแนะนำบล็อกแบตเตอรี่ไร้สาย OSUKA รุ่น โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ อัปเกรดจากรุ่น โอ เอส ไอ ดี สี่สองศูนย์ ที่ทนขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ brushless ซีรีส์สองพร้อมรีดแรงบิดที่สูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แม้น็อตจะแน่นแค่ไหนก็หลุดออกได้ง่ายๆ ความเร็วรอบสูงถึง สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที มีอัตรากระแทก สามพันสองร้อย ครั้งต่อนาที หัวบล็อกขนาด สี่ หุน ในกล่องมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ให้ถึง สอง ก้อน แบตก้อนหนึ่งใช้ถอดล้อรถได้มากกว่า ยี่สิบ คัน กล่องเก็บแบบใหม่ ทนต่อการกระแทก พร้อมลุยทุกที่ ทุกแบบมอเตอร์แบบ brushless ไร้แปลงถ่าน ใช้งานได้นานขึ้น พร้อมที่เหน็บดอกไขควง มีระบบ Reverse Self Stop หยุดเมื่อขันน็อตออกแล้ว ช่วยป้องกันไม่ให้น็อตตกกระเด็น ปรับรอบได้ถึง สอง ระดับ ทั้งขันเข้าและออก มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ และสถานะโหมดการทำงาน พร้อมไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างในที่มืด น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม ที่มาพร้อมฟังก์ชันแปลงเป็นหัวสว่าน สิบสาม มิลลิเมตรได้ ทำงานได้ทั้งขันน็อต เจาะกระแทก ขันสกรู ครบจบทุกงานขันต้องบล็อกไฟฟ้าไร้สาย OSUKA รุ่น โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ
ครับ หลังโฆษณาน่าซื้อมากเลยครับ ทนไม่ไหวเลยนะครับ รุ่น โอ เอส ไอ ดี ห้าสองศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์แม็ก โอ้โห ตามสเปคของมันหรือเปล่าครับเนี่ย หนึ่งทับสองหุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์แม็ก สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มี แอล อี ดี ด้วย สี่พัน สี่ร้อย รอบต่อนาที แรงกระแทก สามพันสองร้อย รอบต่อนาที แบต สี่พัน มิลลิแอมป์ มีระบบขันน็อต ที่สูงแล้ว น็อตไม่ตก ป้องกันน็อตหัวขาดด้วยความเร็วสองรอบ มาพร้อมแบตเตอรี่สองก้อน ไฟ แอล อี ดี ในตัว เป็นสว่านและบล็อก แบตเตอรี่ในตัวเดียว โอ้โห New OSUKA โฉมใหม่ดีกว่าเดิม น่าใช้ครับ น่าใช้ แกะดูก่อนนะครับ โอ้โหดูสิครับ OSUKA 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 แกะมาแล้วครับ ก่อนอื่นเจอคู่มือครับ คู่มือการใช้งานนะครับ มี แบตสองก้อนครับ แบตสองก้อน นี่แล้วก็มี ที่ชาร์จแบตนะครับ มีที่ชาร์จแล้วก็มีสายสะพายนะครับ แล้วก็ มีบล็อกอยู่หนึ่งตัวนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับบล็อกครับ แล้วก็มี มีหัวสว่านด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็มีที่ต่อหัวสว่านด้วยนะครับนี่ครับ แปลงบล็อกกระแทกมาเป็นหัวสว่านได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีจำปาด้วยนะครับนี่ไว้ขันนะครับ นี่ครับ แบตสองก้อนครับ ไฮไลท์ของมันกับตัวนี้ครับ เล็กนิดเดียวครับเนี่ยครับ เล็กนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะครับ วัดความยาวครับจากหัวตรงนี้นะครับมานี่ครับ สี่มิลกว่าๆนะครับ สี่มิลจุด จุดเจ็ดจุดแปดเองนะครับ เซนครับ <laughs> ห้าเซนครับ ตีไปห้าเซนกันแล้วกันครับ ตีไปห้าเซนครับ ความกว้างนะครับความกว้างวัดอย่างนี้เลยนะครับ เจ็ดเซนครับตีไปเจ็ดเซนนะครับนี่ครับ ความสูงนะครับ สูงวัดมาถึงฐานนี่นะครับ เก้าเซนครึ่งนี่นะครับนี่ครับ ถือเก้าเซนครึ่งนะครับ เล็กกระทัดรัดครับ ใส่แบตไปดูนะครับ ใส่แบตแล้วนะครับ ใส่แบตแล้วยาวเท่าไหร่ครับแบต ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าเซนครับนี่ครับ ยี่สิบห้าเซน ยี่สิบห้าเซนครับ มีแถมนี้ด้วยนะครับนี่ครับแถมนี้ด้วยนะครับ เวลาออกกดตรงนี้นะครับ นี่ครับมันล็อกตัวนี้อยู่นะครับ ล็อกตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับล็อกครับ นี่ครับ สามารถชัด ให้ อันนี้ได้นะครับอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ ชัดตัวนี้ก็ได้นะครับ ชัดได้สองอย่างนะครับ นี่ครับดันเข้าไปครับ นี่ครับดันเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เวลาออกก็เหมือนเดิมครับกดตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะล็อกในรูนี่นะครับล็อกน่องครับ เดือยตัวนี้นะครับ จะเป็นล็อกร่องนะครับ นี่ครับรุ่นมันนะครับ โอ เอส ไอ ดี ครับ ห้าสองศูนย์ครับ เดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับนี่ครับ โอซุกะครับ เจแปนครับนี่ครับ อันนี้ก็ ใช้ไฟญี่ปุ่นได้นะครับนี่ครับเขียนไว้หนึ่งร้อยสิบโวลต์ของญี่ปุ่นนะครับ ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์เมืองไทยครับประเทศลาวได้ด้วยนะครับ สามประเทศเลยนะครับ นี่ก็ได้ บล็อกครับหัวต่อครับจำปาครับ หัวต่อของสว่านครับ สายครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ครับ ที่เทียม แบตเตอรี่ครับ ที่เทียม โอเคครับ วิธีใส่ดอกนะครับ มันแถมมาอันหนึ่งนะครับมีสลักด้วยนะครับนี่ครับ ใส่ให้ตรงรูนี่นะครับ นี่ครับใส่ให้ตรงรูนะครับ นี่ครับเอาสลักใส่ไปนะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องใส่นี่ก่อนนะครับ อันนี้ โอลิงไว้ลองสลักนะครับ ใส่ตรงนะครับสลักใส่นะครับ สลักใส่ตรงนี้แล้วก็เอาโอลิงใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ มันก็จะไม่ร่วงนะครับ ส่วนดอกทั่วไปก็ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ดอกทั่วไปนะครับ นี่ครับดอกทั่วไปนะครับ ก็ใส่ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ แต่มันจะฟิตๆหน่อยนะครับนี่ครับ ตบตบเข้าไปครับนี่ครับได้อยู่นะครับ ตบตบเข้าไปนะครับใส่แบตดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใส่ได้อยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ดมิล จะแน่นหน่อยนะครับถอดครับเออแน่นหน่อยครับ นี่ครับถอดแล้วครับ ส่วนบล็อกตัวนี้ก็สามารถต่อได้ครับผมมีที่ต่อนะครับ นี่ครับ ก๊อกแก๊กนี่ก็ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ส่วนก๊อกแก๊กมันจะมีไอ้ ไอ้ ลูกปืนในนี่ครับมีสปริงด้วยนะครับ ก็ใส่ง่ายนะครับเห็นไหมครับ ครับ ใส่ง่ายครับ เวลาจะออกก็กดปุ่มเหมือนเดิมครับนี่ครับง่ายครับ มีบล็อกต่อด้วยนะครับนี่ครับ บล็อกต่อใส่ง่ายครับเพราะเป็นไอ ตัวนี้มันจะเป็นไอลูกปืนครับมีสปริงอยู่ข้างในด้วยนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้มันไม่มีนะครับ มันเอาไว้ใส่สลักนะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ จะไม่มีจะไม่แน่นเท่ากับไอ ที่มีลูกปืนนะครับ มีลูกปืนนี่มันจะแน่นดีนะครับนี่ครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่แน่นปึ๊กเลยครับ เข้าก็ง่ายออกก็ง่ายนะครับ นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับ นะครับ ใส่ง่ายนะครับ ต่อตัวนี้ได้นะครับนี่ครับ จะฟิตฟิตหน่อยนะครับตบตบนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ได้นะครับ นี่ครับมันก็ไม่ตกนะครับ ทีนี้เราก็เอาน็อตธรรมดาใส่ง่ายนะครับทีนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใส่ง่ายหมดแล้วครับนี่ครับ เป็นแม่เหล็กตรงนี้นะครับ นี่ครับใส่ง่ายทุกอันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไปทดลอง ขันล้อดูนะครับ ครับ อันนี้สามารถปรับได้นะครับ มีแม็กมีมิลด้วยนะครับ เอามิลก่อนก็แล้วกันครับตรงนี้ครับ ขันดูนะครับ ดูนะครับ อืมออกครับง่ายครับ ออกนะครับนี่ครับ ง่ายอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ออกครับ ออกแบบง่ายได้นะครับ เวลาขันข้าวก็เบาๆนะครับค่อยๆขันนะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเกลียวมันเสียนะครับ ค่อยๆขันข้าวครับ นี่ครับแล้วก็ย้ำเลยครับ ย้ำได้นะครับ ค่อยๆขันครับ ความสุดแล้วก็ย้ำครับ ย้ำสามทีก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้แรงสุดๆเหมือนกันครับเหมือนที่โฆษณาเลยนะครับ ต่อไปก็ลองขันใน ไดชาร์จดูนะครับ เปลี่ยนเบอร์ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับ ขั้นไดชาร์จยี่สิบสองครับนี่ครับครับ ปรับตัวนี้ระบบไอ้ ฮะแม็กแม็กเลยนะครับนี่ครับโอ้ ซูมไปนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ออกแล้วครับเนี่ยดูครับ ออกง่ายออกได้นะครับนี่ครับ นะออกแล้วครับ ออกง่ายออกได้นะครับ ไม่ชัดครับ ต่อไปจะมาทดลองไอ้นี่นะครับ มีสลักตัวหนึ่งนะครับ ขันเข้าไปข้างในนี่นะครับ ขันเข้าในนี่นะครับนี่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ จำปาขันให้มัน ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ใส่ไปข้างในนะครับแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่ครับ นี่ครับแน่นนะครับ ครับแน่นนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ในบล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะแน่นหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส่ในบล็อกนี้นะครับ ที่มันแถบมานะครับอ๋อมันต้องใส่สลักด้วยนะครับตัวนี้ มีสลักใส่ด้วยนะครับของมันนะครับ ใส่ตามรูเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับสลักใส่นะครับ นี่ครับก็โอลิงใส่นะครับ ครับล็อกสองท้ายนะครับหัวท้ายนะครับ อ๋อรู้สึกมันยาวไปนิดหนึ่งครับตัวนี้มันเล็กครับ แต่ก็คงไม่ไปไหนแล้วครับเนี่ยครับ คงไม่ไปไหนแล้วครับเนี่ย อ่ะลองเจาะ สว่านดูนะครับ ใส่ดอกสว่านนี่นะครับ ต้องเอาอันนี้ใส่นะครับจำปานะครับ จำปาใส่มันแน่นนะครับ จำปาใส่มันแน่นนะครับ ใหญ่ครับ ขัดให้มันแน่นนะครับ โอเคครับทีนี้ก็ลองเจาะไม้ดูนะครับ ครับเจาะไม้แข็ง นี่นะครับ อืมมันง่ายได้ครับ ง่ายมากครับ ง่ายมากครับโอ้สุดยอดครับ แรงจริงๆครับ OSUKA เรา สุดยอดครับ มีเพื่อนสมาชิกถามว่าถ้าไม่มีบล็อกลมไอจะมีวิธีเอาตัวนี้ออกได้ไหมครับ มีครับ เดี๋ยวนะครับ มีวิธีนะครับ ลองมือนิดนึงครับ นี่ครับ วิธีนะครับ ต้องมีแบบนี้นะครับ มีรูตรงกลางนี่ครับร่อนหนึ่งครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นเบอร์แปดนะครับ นี่เบอร์แปดนะครับนี่ครับ นี่ครับไซส์นี้นะครับ ตอกเลยนะครับนี่ครับ ตอกแรงๆนะครับ ค้อนยางก็ได้นะครับ ค้อนนี่ก็ได้นะตอกเลยนะครับตอกนี่ก็ออกแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมันจับได้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ล่ะ ถ้าไม่มีตัวนี้นะ ก็ใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาปากกามาจับตรงนี้นะครับ ปากกาจับเบาๆครับผ้ารองจับจับตรงนี้แล้วก็ตอกเหมือนเดิมนะครับ ตอกแบบนี้นะครับ ตอกอย่างนี้นะครับ ได้ครับ หรือว่าจะมีแบบนี้ก็ได้นะครับต้องเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะเข้าลำบากอยู่นะครับถ้ามันคอยาวๆใช้ได้นะครับ แต่คอมันสั้นมันก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้แบบนี้ครับดีที่สุดนะครับ จับนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเบอร์แปดนะครับตอกแรงๆนะครับ ตอกแรงๆครับ ต้องใช้อันนี้นะครับห้ามใช้ก๊อกแก๊กนี้ครับมันจะเสียนะครับ ก๊อกแก๊กนี้ มันจะเสียนะครับ ใส่ได้อยู่นะครับก็แกะอ๋อต้องบีบครับ ต้องบีบครับนี่ครับ นี่มันจะเสียนะครับ <coughs> ใช้ได้อยู่นะครับ แต่มันจะเสียนะครับนี่ครับ นี่ครับ <coughs> เวลาตอกนี่ก็แก๊กมันจะเสียนะครับ ต้องระวังครับต้องใช้อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับจะแน่นดีนะครับ นี่ครับ ใช้แบบนี้นะครับ <coughs> สีแดงเทาตัวนี้มันหลุดไปนะครับ แค่มาสวมแค่นี้เองนะครับนี่ครับ มันหลุดไปเองนะครับ <coughs> เนี่ยมันชอบหลุดครับ ต้องหากาวมาติดครับตรงนี้ครับ สวมมาเฉยๆนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเทาแดงนะครับ ของที่ให้มาก็หลายอย่างอยู่นะครับเนี่ย แบตสองก้อนนะครับนี่ครับ แบตสองก้อนนะครับนี่ครับ ที่ต่อนี่ของผมเองครับแล้วก็แถมนี้มานี่มา ที่จะชาร์จครับ สลักไซนะครับ นี่ครับที่มันให้มาทั้งหมดก็เท่านี้นะครับ ทั้งหมดกี่อย่างครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดอย่างแปดอย่างตรงนี้ครับ ตัวนี้ไม่นับนะครับ ข้างในนี่ก็ไม่นับนะครับ ไหนนี่ก็ไม่นับนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้โดยครับ เจ็ดแปดอย่างเก้าอย่างเหมือนกันนะครับอืม เขาบอกน้ำหนักโลครึ่งผมชั่งดูมันก็ไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับดูดิ ใส่แบตไปก็ยังไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับ โลเดียวเองนะครับ เขาบอกว่าโลครึ่งโลครึ่งต้องเท่านี้นะครับ มันต้องใช้ระบบดิจิตอลนะครับวัด แต่มันก็เบาจริงๆนะครับเนี่ย น่าจะโลเศษๆเองนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้โลเดียวนะครับ พร้อมแบตนะครับเนี่ย โอเคเขาอาจจะวัดดิจิตอลมาก็ได้ครับมันจะละเอียดกว่าครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับ ได้ชัดครับ รอรถครับ นี่ครับ OSUKA ครับ OSUKA ครับ OSUKA ครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ